พบกับน้องตองอายุแปดขวบน้ำหนัก
บีดูดู
โอ้สูสีเว้ยคู่นี่
บีดูดู
โตโตซ้ำกัน
บีดูดู
โอเค
แสดง แสดง บี
แป้งช่วยผม
ก็
อันนี้ตัดเคียงโกได้ อันนี้ตัดเคียงโกได้
ต้องแม่หนีอยู่ขอนแก่นนะลูกนะสุดท้ายขอนแก่น ใจเย็นสติควบคุมอารมณ์ตัวเองอย่าใจร้อน
เขาเป็นมวยเข้า มวยเข้า
โอ้ยหลายอย่างเลย
พื้นที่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 
โกเลยนะเจียงโกเลย
ใช่ก็พี่ทิพย์พี่ทิพย์อ่ะเดินไปอ้อมๆข้างหลัง ถามว่าใครชื่อพี่ทิพย์ก็จ่ายเงิน แล้วจะอ้อมไปทาง เดินตรงไปหรือก็เจอทางเลี้ยวก็ก็เลี้ยวทางที่มันมีทาง
เช็ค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 พื้นที่เหลือน้อยเช็ค
บล็อกบล็อก บล็อก บล็อกสิลูกบล็อกดีๆมีสมาธิ
This boy
เย้ ต้องต้องต้องอย่าล้มอย่าล้ม
บล็อก
เออ เออ
เขาเรียนไหน
ดีมากดีมาก
เป้าเปิดเป้าเปิด บล็อกดี
เ
ๆใจเย็น เข้ามวยบุกนะลูกเข้ามวยบุกนะ
รอรอ
เล่นง่ายๆเล่นสบาย
ไม่เขาลงไม่ใช่ยืนยืนตายไม่ใช่ยืนกรรมการยังไม่สั่งเข้าไปเลยเข้าไปอย่างเดียว โอเคนะรู้นะเป็นงานเป็นงาน
อย่าสมาธิหลุดนะ
อะไรมานี่
เอ้ย
ตองโค้งไม่ดีโค้งไม่ดี
เตะเลยโอ๊ย บี โอ้ย
เก็บทีละแต้มเก็บทีละแต้ม
ตองตองไม่เอาไม่ดันไม่ดันตองไม่ดันไม่ดัน
อย่าเล่นตามเขานะ
ตองตองไล่ไล่หน่อยไล่เค้กเค้กเค้กใจเย็นใจเย็น
เออ
อย่าเล่นตามเขา
รอรอจังหวะอย่างนี้แหละดีแล้วตอง
อย่าบุกตามเขานะลูก
ฉีกข้างออกแล้ววะ
ตองอย่าหลง
โอ้ยจะฉีกทางดักเดี๋ยวเดี๋ยววะปึ๊บ
เข้ามวยบุกนะลูกอย่าบุกตามเขา มีสมาธิ ควบคุมตัวเอง
บีแมน
ดีดีดี โค้งตัดจังหวะนะดีบล็อกอย่างนั้นแหละตอง
บล็อกดีๆนะบล็อกดีๆ บล็อกดีๆระวังหน้าตัวเองด้วย
ดีมากดีมากจังหวะสองอย่างนี้แหละตองดีแล้ว
ดีเล่นแบบนี้แหละดี
อย่าเผลออย่าเผลอ
เล่นแบบนี้แหละลูกดีแล้วมีสติ อย่าตาม
คู่ต่อไปนะครับเตรียมพร้อมนะครับน้องเก้าน้องบาสครับ
มีสตินะ
ดี
บล็อกดีๆนะลูกบล็อกดีๆนะ บล็อกดีๆนะ อย่า ไม่ใช่จังหวะเลยไม่ใช่จังหวะเลย
ไปไป
บล็อก
ระวัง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 
บอส บอสเขาแย่มาทำไง
ชกอย่างนั้นถูกแล้วตองชกอย่างนั้นถูกแล้ว
ไม่ต้องดูคะแนนไม่ต้องดูคะแนน
ตองตองใจเย็นหัวหน่อยหัวจังหวะได้หัวเมื่อกี้
หัวหัวหัว โอ้ยนิดเดียวเยอะ โอ้ย
นี่ไม่ขึ้นเลยนะ
โอ้ย โอ้ย
ซูซีซูซี
เก่งแล้ว